คุณผู้ชมมาดูเรื่องของพ่อค้าแม่ขายอย่างที่เกริ่นไว้นะคะ ร้านอาหารอีสานร้านหนึ่งคือเขาบอกว่าวันนี้ มีคนมาเหมาร้าน
เออ
ไม่ใช่
เออ
ก็ดีสิ
คนไม่เรียกคนดีกว่า มีการมาเหมาร้านเกิดขึ้นอ่า
อ่าอ่าอ่า
ก็ต้องยิ้มมาสิโอ้โหขายหมดเร็ว
พูดงี้เออ ถูกไหมคะนี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้สึกว่าเมื่อเหมาอ่ะก็คือแบบวันนี้
เยี่ยมอ่ะ
เหนื่อยก็เหนื่อยน้อยลง
เออ ครับ
เงินก็ได้เต็มเต็มอ่ะแต่เขาบอกว่าถ้ามาเหมากันแบบนี้ขอร้องเถอะอย่ามาได้ไหมปวดหัวและเพลียไม่ไหวเลยจริงๆนะคะเกิดอะไรขึ้นไปดูเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม
ก็เนี่ยเห็นไหมกำลังนั่งกินกันลูกค้าก็เต็มร้านอยู่นะเห็นไหม
คนเต็มเลย ฮะ
เนี่ยวิ่งหนีกัน กระเจิดกระเจิงเลยอ่ะคุณผู้ชม
อ๋อ
คือลมมันมาก่อนกระโชกมาเลยนะคะระลอกหนึ่งก่อนคือลมแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พัดมาต่อเนื่อง
ลมลม อืม เอาไอ้เก้าอี้ไปแล้วไปแล้ว
ตกใจ นี่แสดงให้เห็นถึงความแรงของลม
โอ้ยตายแล้ววิ่งข้ามไปฝั่งนู้นรถกลัวรถชน
ไประวัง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 รถ หวาดเสียว
โอ้
โอ้ข้ามไปฝั่งนู้นเลยข้ามไปอีกเลนหนึ่งเลยอ่ะเก้าอี้อ่ะ
แล้วหวาดเสียวมาก แล้วก็รถรถอะไรอย่างเงี้ยนะก็ช่วยกันได้แค่นี้คุณผู้ชมวิ่งวุ่นกันเลยนะคะคุณผู้ชมลมมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละถ้วยจานชาม
โอ้ย
เนี่ย
เมื่อกี้นับเวลาดูนะมันแค่ไม่กี่วิเองนะแล้วฝนก็ตกหนักลงมาเลย
ครับ เออ
แป๊บเดียวจริงๆแล้วคุณคิดดูว่าเก้าอี้อ่ะทั้งตัวยังเอาไปได้ขนาดนี้แล้วจาน
เหมาร้านจริงๆ
อืม
ชามร้านแบบนี้โดยมากเราจะเห็นจะเป็นพลาสติกนึกออกไหม
พลาสติก
ครับ
จานชามจะไม่เหลืออะไรนึกออกปะคือคือ
มันก็ยิ่งปลิวอะเนาะ
คือเหมาจริงๆอ่ะเหมาไปทั้งหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมคะ
เฮ้ย
เออ
วิ่งตามเก็บก็ยังไม่ทันเก็บมาได้ไม่หมดเก้าอี้เอ้ยร่มเอ้ยไปหมดนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยทีมข่าวเราก็ไปถามเจ้าของร้านบอกเป็นยังไงบ้างพี่เขาก็เล่าให้ฟังโหคืนเกิดเหตุนะฝนมันตกหนักมากลมพายุก็แรงเลยอ่ะก็เลย บอกเลยว่าแรงชนิดที่ไม่เคยเจอขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
เออ
คืนวันที่ยี่สิบสองตอนกลางคืนประมาณสี่ถึงห้าทุ่มอะค่ะประมาณนี้คือพายุมันมาเร็วมากมันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยคือลูกค้าก็นั่งทานปกติกันทุกคนนะคะก็คือแบบ มาแบบห้าวินาทีก็คือปุ้มเลยค่ะทีเดียวเพราะว่ามันมาเร็วมากมันเอาไม่ทันจริงๆค่ะเก้าอี้ปลิวไปแบบข้ามไปอีกถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็แบบน่ากลัวน่ากลัวมากตอนนั้น
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมพอเป็นคลิปเนาะถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลแล้วคนไทยอ่ะคุณผู้ชมเป็นคนที่ขี้สงสารก็มีการวิจารณ์กันไปต่างๆนานาในบางมุมก็บอกว่า
เออ
ว่า
สงสารแม่ค้าจังเลยแล้วทำไมลูกค้าไม่ช่วยเก็บเลยทำไมถึงวิ่งหนีกันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในมุมมองของ
อืม
โอ้ย
แม่ค้าเองเขาบอกว่าเข้าใจ
ครับ
เขาไม่ได้โกรธเลยเขาเข้าใจลูกค้ามากๆนาทีนั้น
เออ
เออ
เนี่ยเป็นใครใครก็ต้องวิ่งเอาชีวิตรอดกันไว้ก่อนมันแรงขนาดนี้นะคะ
ใช
เพ่ราะว่าถ้าลมมาขนาดเนี้ยมันพัดโต๊ะเก้าอี้ข้าวของบนโต๊ะไปหมดอะเราก็ไม่รู้นะว่าถ้าเราอยู่พื้นที่กลางแจ้งแบบเนี้ยมันจะไปพัดสังกะสงสังกะสีหรืออะไรปลิวมาใส่เราหรือเปล่าไงเขาก็ต้องหนีไว้ก่อนถูกไหมเออก็ทำถูกแล้วแหละ
ใช่ อืม ค่ะ อืม อ่าฟังค่ะ
แต่อันนี้เราก็มองว่าแบบที่ลูกค้าไม่เก็บช่วยเหมือนในคลิปอะค่ะ ก็คือใครตอนนั้นอะก็ต้องวิ่งเข้าอยู่แล้วไม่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 ได้ต้องการให้ใครเก็บช่วยอยู่แล้วค่ะตอนนั้นเพราะว่าทุกคนต้องเอาตัวรอดอะเนาะ
โอ้
เห็นไหมเขา
เออเขา
ไม่ไม่ต้องด
เข้าใจ
ดูเข้าใจเนาะ
ราม่าแล้วแหละ
เขาเข้าใจ
เจ้าของร้านเขาพูดขนาดนี้
เออ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือพนักงานเนาะวิ่งไปเก็บเก้าอี้ แล้วก็เขาสังเกตดูเขาจะเก็บออกมาก่อนก็คือขวดแก้ว
ครับ
ตามโต๊ะเนี่ยก็คือมันป้องกันไม่ให้ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
เออ
นะคะอ่ะขอให้ขายได้ทุนกลับคืนมาเร็วๆ ต่อจากนี้ขอให้กลาย
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ฟาดเคราะห์ไปแล้วกันเนาะ
ครับ
อืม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 
ค่ะ